สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม วันนี้ก็จะมามั่วอีกแบบหนึ่ง หม้อแปลงลูกนี้เป็นหม้อแปลงลูกที่ผมลงแจกสูตรการพัน แจกรอบไว้ในช่อง YouTube เมื่อคราวที่แล้ว และคราวที่แล้วก็ลงสอนวิธีการต่อในรูปแบบของไฟแบ็ก วันนี้จะมาต่อในรูปแบบของ เวียดนาม CT เวียดนาม แต่ผมจะต่อแค่ครึ่งซีก เพราะอะไร เพราะหม้อมันเป็นไฟแบ็ก ผมก็เลย หลับหูหลับตา เอาขดทิกกับขดไฟเข้าเนี่ยรวมกัน แล้วก็ ปลายของขดไฟเข้าจะมาเข้าที่ขา 4 ของทรานซิสเตอร์กำลัง และทรานซิสเตอร์ไดเนี่ยทุกตัวเนี่ยจะโยงหากันขา 4 เนี่ย ก็จะเข้าหากัน ก็จะเป็นขดไฟเข้า แล้วคราวนี้ ขดทิกหรือขด bias เนี่ย ก็จะจูนค่า R อันนี้ผมใช้ R ขนาด 330 โอห์ม คูณ 4 330 โอห์มคูณ 4 ลักษณะจะเป็นหน้าตาไง เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่ามันจะติดหรือเปล่า หรือว่าทรานซิสเตอร์ไอ้3ตัวเนี่ยทรานซิสเตอร์กำลัง2ตัวกับทรานซิสเตอร์ไดตัวนึงเนี่ยมันจะระเบิดหรือเปล่าลองดูกัน วิธีนี้ก็ ถ้าเราเข้าจิตเข้าใจ ผมจะ test ด้วยหลอดไอ้ตัวนี้หลอด100วัตต์ไอ้ตัวนี้หลอด200วัตต์เนี่ย ก็จะต่อเท่ากับ300วัตต์เดี๋ยวผมจะจิ้มไฟลบเข้าที่ ไอ้ขั้วที่กับขั้วไฟเข้าเนี่ยไฟลบ คราวนี้ไอ้ตัวนี้จะเป็นไฟบวก เพราะอะไรเพราะทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นชนิด P เป็นชนิด PNP ขา E จะกินไฟบวก ขา C จะกินไฟลบดังนั้นผมก็เลยไฟลบเข้านี่ ไฟบวกเข้านี่ ลองดูมันจะระเบิดหรือเปล่า ใช้งานได้นะ เดี๋ยวลอง ลดเหลือ100วัตต์ดูสิ ว่าจะเป็นยังไง แค่นี้ก็พูดถึงว่าไฟขนาดนี้ก็ หากินได้ นี่ พอเหลือ100วัตต์ ไฟแรงขึ้นมาอีก ความถี่อยู่ที่ประมาณ400กว่าเฮิรตซ์ ถ้าเราเข้าจิตเข้าใจหลับหูหลับตาทำยังไงมันก็ใช้งานได้มันก็ติดนั่น ดังนั้นก็สำหรับท่านที่กำลังศึกษาก็พยายาม ตั้งจิตตั้งใจนะ ถ้าเรา เรียกเราไปใจร้อนกับมันมันก็มีแต่เสียหายแต่ถ้าเราตั้งจิตตั้งใจก็ มันไม่ยากสำหรับความทะเยอทะยานของเรา